สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำเมนูสร้างอาชีพกันค่ะ สาคูไส้หวานก่อนอื่นคั่วถั่วลิสงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเจียวกระเทียมเจียวกับน้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนำหัวไชโป๊ฝอยมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตั้งกะทิใส่กระเทียมโขลกกับรากผักชีลงไปค่ะ ผัดให้หอมแล้วใส่ไชโป๊ที่หั่นไว้ลงไปค่ะ เราใช้ไชโป๊ประมาณ 1 กิโล ส่วนน้ำตาลปี๊บครึ่งกิโลนะคะ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 2 ทัพพีค่ะ จากนั้นก็ผัดจนน้ำตาลที่ละลายเริ่มแห้ง ไชโป๊เริ่มเหนียวถึงใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ พอใส่ถั่วลิสงก็ผัดต่ออีกหน่อยจนไส้เริ่มเหนียวค่ะ พักไส้ไว้ให้เย็นแล้วจึงเอามาปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมสาคูค่ะ สาคูเอาไปล้างน้ำสะอาดก่อนหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นก็แช่น้ำสะอาดทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ แล้วเอามาขยำให้สาคูมีความเกาะกันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็เริ่มปั้นค่ะ ปั้นเหมือนโมจิเลยค่ะ แบะสาคูออกและใส่ไส้ลงไปค่ะ ปิดไส้ให้มิด คลึงเป็นวงกลมก้อนๆค่ะ จากนั้นก็เอาไปวางที่ซึ้งค่ะ ส่วนซึ้งก็เอาใบตองวางและทาน้ำมันไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็วางสาคูที่เราปั้นเรียงๆลงไปค่ะ เอาไปตั้งตอนน้ำในซึ้งเดือดสัก 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดฝาหม้อสาคูจะเป็นใสๆแบบนี้เลยค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี enjoy นะคะทุกคน